โอ้ my god กำลังเข้ามาป่า มาดูกันสิว่ากูจะได้ที่หนึ่งไหม ถ้ากูได้ที่หนึ่งก็จะ
บิวเขาดินะที่สอน
จะกรี๊ดแตกตายหายกู
งั้นถ้ามันเป็นหลักพันนะมันก็ได้อยู่แหละ
โอ้มาแล้วเดินขึ้นไปดีกว่า
หลักพันถ้าไม่ถึง
บิวว่า
หมุนก่อน
หลักหมื่น
บิวชอบหนี
ขึ้นไป
ผมไม่สร้างกัน
ไอสัตว์เกมค้าง
ที่บอกว่ามีหลักอยากหนี
โอ้ยเชิดเกมค้างอีก
หลงกลางร่มตลอดเลย
ไม่ต้องเล่นแบบนี้
เดี๋ยวจะมาเลือกฟังคุณ
อะไรมาต่อยคนทำไมนั่ง
เพราะว่าทำไมต่างๆเข้ามาเลือกไปแล้วนะ
อะไรเล่นดีเจ
มาเลือกไปแล้ว
เออเขาเรียนออนไลน์อยู่
อะไรกดไลค์เออโห กดไลค์ เฮีย เลือกปืนคู่ใจเหมือนเดิมสกา แล้วก็ ปืนกระจอก ไม่ได้ใช้ เล่นต่อ โอ้เชิด ไม่มีใครสนใจเลย โอ้
บิว
กระจัดกระจายไปแต่ละที่แต่ละมุม โยโย โยโยโย โยโยโย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ผมไปแล้ว
ขึ้นประจำคนนี้ดีกว่าไว้ใจได้โอ้ เดี๋ยวเรื่องของเล่นเป็นหมาป่าไม่งั้นตายหาแน่นอน
แล้ว ว่างนะ
เชี่ย ไหน เลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เอาเสียงขึ้นแล้ว นี่มันอ่ะ มันรู้ ตรงนั้นยิงไม่โดน ต้องใช้วิชาเราบริดิจิตอล มันกำลังมา อย่าเออเพื่อน ฆ่ามันก่อนก็ดีนะเออ เรียบร้อยกูกลายเป็นแมวปลาโง่
ทะเลาะที่ขอผักอะไร เป็นไงครับเล่นเล่น
คนปุกปุย
เอ๊ะเอ๊ะ
หลบ
ใจไหมจ๊ะ
หลบก่อน
เอ๊ะผม
โอ้มีคนไทยไหมโอ้มีอยู่
เอ๊ะ
ยิงมันโอ้ไปไม่ได้
ก็เป็นหมาป่า
เพื่อนไล่มันลงมา
เอ๊ะทุกคนครับผมเจอผมเลย
ขี้ ตีไม่โดน
เจอผม
ขี้เหรอส่งลูกขี้มาเหรอ โอ้ไล่มันเลยเพื่อน อ้าวเยี่ยมันจุก ไล่มันเพื่อน โอ้ยกระโดดไม่โดน รีบไปรีบไป อะไรเพื่อนฟันมันทำไมจ้วงหลังมันไม่ได้วะ โว้ยเล็ก เชี่ย เวลาแห่งความตายของหมาป่าสินะ เชี่ย
อุ้ยพี่บิวรอด
หายแล้ว
บิวโคตรตึงเลย
โอ้
ไหนอะบิวอะ
เช็ด เช็ด ไปเยี่ยวดีกว่าเว้ย
น้องบิวอย่างตึงเลยอะ
ใช่
โอเค
ต้องต้อง
มาแล้วไปเข้าห้องน้ำมา คนอยู่ข้างเฮือนมดเต็มหมดเลย
ต้อง เราเจอคุณ
แล้วก็ยุงก็ยังมี
จบแล้วมนุษย์หมาป่าเรา
บินกวน
เออ
หลบข้างในดีกว่า
อยากได้บิวอะ
เอ็นดูวะ
โอ้ชิต ยังบินไปบินมาโอ้
มาที่แม่ง
ส้นตีนมันนะ
วิ่งไป
เตะแม่งเลย
อ๋อตำมาตาที่เราก็เจอเนี่ย
เออ
เฮ้ยเอาแม่งออก
เดี๋ยวผมไม่เป็นอีกเลยสัตว์
ก่อน โอเค เอาแม่งออกจากมุ้ง
เฮ้ย
เอ็นดูวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสร็จแล้ว
ไปวิ่งไปหาวิวอะ
ตั้มตั้มตั้ม
ไปหาอยู่ทำไม
ยิงเลเซอร์เต้นดีเจจะดีกว่า
สักพัก เหี้ยแม่งบิวเป็น
หยก
เออ
แม่งเลยนะ
นี่ไงน้องบิวเข้าห้องนู้นมาแล้ว
เบ็ดปืนเลยหัวคน แค่ใช่ไหม
กลัววะ
มันไม่ได้เป็น
เอ้ย
ขออยู่ด้วยโอแหลกเหี้ยตกเลย
อ๋อกูรอด
โอเคเฮียไม่มีใครเป็นเอาเฮียตกใจยิงมันยิงมัน
ไอ้เหี้ยนี้ดีกว่า นั่นไงหมาป่า
ไปอยู่
ไม่
มันอยู่
ด้วยไป
มา
นิ่งอยู่
อยู่ด้วยไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วย
ใช้ปืนยิงหัวมัน
เพื่อนมาเพื่อนเพื่อนเข้าห้องโกงนู้น
ไหน ยิงสิโอ้โหมันยังอยู่ชิบหายแล้วหนีก่อน
ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า
อือฮึ
ออกไป
ต้องรีบหนี
ไม่ให้เข้า
my god
ไม่ให้เข้า
หนีสุดชีวิตเลย
ไม่ให้เข้าไม่ได้อึดอัดแล้ว
ทุกโลแบนดิจิตอล
ห้องมันเพดานต่ำ
ยิงไว้มา
ขออยู่ด้วย
หายใจไม่ออก
โอ้ย
ไม่ให้เข้า
มันกล้าขึ้นมาเลยโอ้โห
เอามาป่ามาโต๊ะมา
คนตั้งเยอะไม่กล้าขึ้นมาหรอก
เออ
โต๊ะ
เออโรบันดิจิตอล
ไม่ให้เข้า
โรบันดิจิตอล
เพดานต่ำแล้วอย่ามา
เป็นดูเพื่อนวะ
เฮ้ยนั่นไงนี่นั่น
มันยิงมัน
โอ้เย่เพื่อนอย่าละเราเรายังไม่ได้สักคะแนน เอ้า what
Are you?
เมื่อกี้กูเห็นอะไรวะทำไมกูทะลุออกมาได้โอ้
อ้าวมึงเข้ามาตั้งไหนวะ
my god เพื่อนมันดันกูออกมาพร้อมกับตัวหมาป่าไล่ล่า
ไม่ให้เข้ามันเต็ม ไป
เฮ้ยกระสุนเก็บ
ไม่
โอ้โห
ไม่ได้
อ้อไฟติดแต่ไม่ตาย
ไม่ได้
ขึ้นขึ้นขึ้นดีกว่า
อยู่ข้างนอกแหละ
ขึ้นแล้วก็หลบมันดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ไม่มีแมสไม่ให้เข้า
เอ้ยมาป่ามาโต๊ะยิง
ขึ้น ขึ้นเก็บปืนโดนลบเอ้ยไม่ใช่โดนลบ พูดผิดทุกทีเลยเฮียหมาป่า ฆ่าหมาป่าได้เฮีย
เฮ้ยเพื่อน มึงไม่ช่วยยิงเลยอ่ะมึงจะเข้าอย่างเดียวเลยไม่ให้เข้า
ติดลบ หนึ่งไอคิว ไม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่มีแมสแล้วไม่ใส่แมสวะ
เฮ้ยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยไม่ช่วยเลยโอ้ ไปดีกว่า ตึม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 
ไม่ให้เข้า
เฮ้ย airdrop อยู่ข้างหลังว่ะ
โอ้ย ยังเก็บปืนไม่ดีกว่า
เสี่ยงว่ะกับการที่เราจะออกไป
เฮ้ยให้กูเข้าไปหน่อยโอ้เหี้ยหมาป่ามา
พวกมาอีกแล้วพวกมาอีกแล้ว
ได้จ้า
เหี้ยนี้แล้ว
ไม่ไปไม่เอามึงไม่ใส่แมสแล้ว
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยากอยู่เลย
เออให้มึงเข้าก็ได้วะ
เชิด รถไม่ได้
เฮียพยายาม
ไปย้าย
เอ้ยเหี้ยหมาป่าเอ้ย
ใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ช่วยยิงนะเพื่อนมึงช่วยยิงด้วยดิเพื่อน
มันไม่เห็นฉัน โอ้ my god โอ้ my
ดันดันแม่งออกไป
god ต้องรีบไป
ดันแม่งออกไป
go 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 เพื่อนนายอย่ามายืนตรงนี้เพื่อน
ไม่ให้เข้า
ออกไปแล้วเหรอตูนโอ้ยตูนมาเต็มเลยตูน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 
เฮ้ยเล็งเล็งไม่กล้ามาแล้วสิ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
เฮียกระสุนจะหมด
โอ้เหี้ย
หายแล้ว
โอ้ยิงไม่ทันโอ้โห
ยิบหายแล้วกระสุนหมด
แต่แหละ เฮ้ย
ชิบหายแล้วพี่
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ยิง ยิง ยิงโดนหนึ่งนัด
สามสุดท้ายสุดท้าย
สองนัด สามเอ้ยมันขึ้นไม่ได้ไงวะ
เอาผมไม่ให้เข้านะ
โอ้ my god
โอ้
ผมไม่ให้เข้านะ
ยิงมัน
ผมไม่ให้เข้านะ
ยิงไม่ทัน ปืนนี่ยิงไม่ดันทุกทีเลย ไอเน็ตเป็นไรเน็ต
พี่ดีสามนัดสุดท้ายแล้วผมอะ
หนีก่อนได้เปรียบ
เอาเอาหอยไปเอา
มาจัด
หนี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 
หอยไปปูน
มาจัดกู
หนี
ไปไปเอา
ตีแม่งเลยมา
หนีก่อน
เอามันทิ้งไม่ได้เหรอวะทิ้งไม่ได้ไอ้เหี้ยทิ้งเลยไม่ได้
ตุ้ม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  ตาได้ดำ
อ้าว
โอ้ยก็หลอด อยู่ที่สิบสองเลยเหรอไม่ได้ทำอะไรเลย
บิวยิง
โคตรตึงน้องบิว พี่เป็นแน่เลยว่ะรอบนี้
มาสู้มาดูสิตานี้ฉันจะได้เป็นไหม
ฮะ
ยิงอะไร
ใส่แมสผมไม่ให้เข้าครับ
อืม เอาปืนขึ้น
ใส่แมสด้วยครับ
เพื่อนไม่ช่วยยิงอ่ะ
อืม เด็ด ตึม
เชี่ย
ไม่ไล ไม่รู้
อะไรอะไรเชี่ยฮะ
ได้ยิน
อะไรเชี่ยฮะ
พูดคำนี้แล้วอยากกินไม่รู้ขึ้นมาเลย
โอเค
บอกเลยว่า อื
ผมว่าบิวเป็น
น่ากลัว
ม
บิว
น่ากลัว
อ ร่อย อร่อยจริงๆครับพี่น้องโอ้ยกูได้เป็นหมาป่าโอ
โอ้
ยเหี้ย
เป็นแก้วน้องไอ้ที่ร้อยไอ้หนุ่มที่แต่งตัวก่อนนี้ก่อนดิ
นี่ก่อน เฮ้ย เพื่อน นายไงนายโง่อะไรแค่กระโดดฟันแค่เนี้ยเอาค้าง
น้องน้องพี่ขอมีให้อะไรก่อน
มันมันยากอะไรเพื่อน
มีน้องนี่
อาจารย์ต้องเรียกมึงไป
มีโลจังชิ
หาวิธีแล้วเพื่อน เฮ้ยเอ้ยเป็นนี้ก่อนไอ้หน้ามันยิงเราอัดเอาไม่ใช่มันลงมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิง ไล่นี่แล้ว เดดเดด เรียบร้อยตาย ที่เหลือ
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง
อยู่ในกรง โอ้โห โดนยิงนัดเดิน
โอ้ยน้อง
ปิวมานอกอวกาศแน่นอนเลยถ้าไปอยู่ในนั้น
น้องน้อง
มานี่เคยทำฉันทะลุใช่ไหมมานี่ โอ้ยไฟมันสิเพื่อน กระโดดตานี่โอ้ย โอ้ยเช็ด ต้องรีบไปต้องรีบไป เออ
ตายไปซะ
เหลือแต่ในกรงแล้ว เต้นต่อ ตึมตึมตะตึมตึม ชิต โตโย ดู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  ดูดึง ดึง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 โอ้ยจะโดนยิง อืม
จิ๊บจิ๊บน้อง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 ผมตกเลย
ทำก็ทำให้เพื่อนเน็ตหลุดเหรอ ไม่ไม่ได้เลยเน็ตหลุดไม่ได้เน็ตหลุด ลิ้นกูเป็นไรเนี่ย โอ้เช็ด มันเน็ตหลุดโอ้ฟัน อือไม่ก็ เป็นอะไรที่โง่มากเลยกับคุณคนนั้นโง่จริงๆแล้วแต่เอายังไงกับไอ้นกงนี่แหละ โอ้ดูสิ เพื่ ทำอะไรดี รอจนกว่าเวลาจะหมดก่อน
เออ
ในการให้หัวใจกันอีกเฮ้ยนั่นไง ตอนนั้นมันยิงเราไปนอกวงการแล้วแหละ วันนี้วันนี้ โอ้ยเชี่ย วันนี้ ฟันไม่โดน มันหนีไปแล้ว เชี่ย รีบขึ้นไป
ขึ้นกำแพงได้ไงวะงงเลยกู
แล้วทำไมกูไม่ กด
เฮ้ย
เนี่ย
นี่โผล่เลยเนี่ย
กดพลัง power โอ้ยโดนทุกที
โง่คงค่ะ
โดนพัดมัน
ฟัง เด็ก
โอ้โหไกลมากเลยอันนี้อะไรดีเจหมาป่า โอ้จัดไป เต้นเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย ตั้มตั้มปะดัมตุ้มตั้มตั้มตะดัมตั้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 มตะดัมตั้มตะดัมตั้มตะดัม ตั้มตะดัมตั้มตะดัม
โลกดี จ้าสีนะ
ก็สวนสกอร์ชนะ
โลดี
กำลังจะเต้นเลยโอ้โห
โลดีโลดีโลสมได้จุน
เก้าคะแนน
แค่ชอบ
แค่เก้าคะแนนเองโอ้โห
ตัวเด็ก
เต้นต่อ
อย่าง
ตึมดำ ตุ้มตุ้มปะดำตึมดำดำตึมตึม
ไม่อยากเป็นหมาป่าแล้วเบื่อ
ตั้ม
ขอไม่เป็นหมาป่าแล้ว
ตั้ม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 
อยากโด
เป็นหมา
ตึม
เป็นหมาในได้ไหมครับไม่อยากเป็นหมาป่าแล้ว
เกลียด
พอแล้วไม่ต้องร้องเพลง
เอ้า
เหนื่อย
ไปเล่นผีแจงล่างก็คือไป
เหนื่อยคอ
ไม่ให้มึงเข้า
เจ็บ
ไอ้เหี้ยนี่มึงดันเก่งจังวะ
ชิบหาย มานี่
เอออยากเป็นหมาป่ามีเสียง
ไอ้นี่เป็นไหม ไอ้นี่เป็นแน่นอนเลย เฮ้ยเหี้ยมันเป็น
ไม่ให้
ยิง
อย่ารอ
เข้า
อ่ายิงยิงยิงเข้าไป อย่า เอ้ยชิ เอ้ยมึงมาดักหลังทำไมไม่อยากเป็นเลยโอ้โห ต้องมาวิ่งไล่จับไส้กรอกฮอทดอกฮอทดอกโง่โง่สองตัว ไม่อยากเลย โอ้ดูสิมันจะไปอยู่ตรงนั้นไหม มันเพิ่งเล่นแหละ ไปไปไป นี่ไป come on come on dude เนี่ย ยืนนิ่งๆ เอฟ เค มันจะยิงกูมันดึงหัวอ้า เชี่ย นี่เลย
เฮีย
หลบ นี่ก็ไม่โดนหรอก
เฮ้ย
กูหลบอยู่ ไปดัก ดักมันอ้าวเฮียใครมันเป็นวะ ขี้ให้ขี้เหรอเพื่อน แล้วไม่มีขี้
เลย
ขี้โอ้ my god นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ
บอกว่าให้เปิด
ปั้นอ้าวเชี่ย ยังมีคนตกไปแล้วโอ้ยมันพัด
อยากโอ้ย เอา
ฟันมัน
ไอ้เหี้ยใครตันวะ
โอ้ my god
หน้ายัดแม่
นี่คือช่วงเวลาแห่งความตายของหมาป่า
จะต้องมึงคนใน
มันจะล้างบาป
ทำคนทำคนทำตาย
ลุมมันระวังมันล้างบาปเรา ตั้ม
ไป
ตั้ม ตึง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  ตึงตึงตึงโอ้โห ยังไง ฟันมันกูตายเดี๋ยวนี้กูตายไม่อยากตาย เอือตายว่าแล้วก็ตาย อะไรเพื่อนนายจะสนใจในนั้นเหรอเพื่อน นายอย่าไปยืนเฉยให้มันฟันนะโอ้ยเพื่อนลบกัน
จริงไหมเนี่ยจริงนะ ทำนะ ทำงาน
เดี๋ยวก็ตาย เด็ดเรียบร้อย
หิว
ร้อยตายเพื่อน นายไม่น่าเลยเพื่อน ตายคนแล้ว
นอนให้ปีนี้นะ
โอ้
ก็เริ่มหิวแล้วเนี่ย
อันนี้จะช่วยกันฆ่าไม่ต้องมาตายทีละคนก็ได้นะ โอ้ตายกันหมด โอ้โห
อันนี้จะบอก
ดูนี่ โอ้เชิด อยู่ที่เจ็ดโอ้โหใครมาติดตามกูเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ใครมากดเยี่ยมมันเนี่ย โอ้ย ยังไงเพิ่ม โอ้เชิด เสียเวลา กูชิบหายเลยโอ้เชิด โอ้เชิด โอเค ดูเพื่อนสิอืม